วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ เรากลับมานอร์เวย์นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะ test ดู range test นะครับ จะ test ดูว่ามันวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะครับ แล้วผมก็ได้ไปเมืองไทยไป test รถจีนตั้งหลายคัน แล้วก็ปิ๊กมานอร์เวย์ test อะไร test รถจีนโอ้ <laughs> นี่บอกอันนี้เป็น Zeekr X All Wheel Drive นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ที่จริงมันก็ดีกว่าVolvo EX30 เพราะว่ามันยาวกว่า EX30 20เซนติเมตรนะครับ EX30 นะครับ ปัญหาคือเบาะข้างหลังมันสั้นมากนะครับ อันนี้เขาขยายเบาะ 20เซนติเมตรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็โอเค มันหนาวนะข้างในนะครับ ข้างนอกนะ แต่ว่าจะให้คุณดูนะ โอเค ข้างหน้านี่ครับ อิซาเบลอยู่ข้างหน้านี่ครับ เย้ เย้ และอันนี้เป็น Cybex Anoris T2 เราซื้อมาอีกอันหนึ่งที่นอร์เวย์นะครับ <laughs> อีกอันหนึ่งอีกอันแรกนะอยู่ที่เมืองไทยนะครับ จะได้ไม่ต้องขนไปขนมา มันน้ำหนักสัก 15 กิโลนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่นะครับที่มันดีขึ้นนะ ตอนนี้นะเบาะข้างหลังมันดูโอเคนะครับ อือฮึแล้วก็ท้ายหลังนี่ครับก็เป็นอย่างนี้นะ ก็ใช้ได้ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าก็ โอเคนะครับ โอเคนะเดี๋ยวจะเอานี่ลงไปนิดหน่อยนะ ใช่ไหมมันรู้สึกมัน นั่นๆโอเคเอาคลิกลงไปได้นิดหน่อยครับโอเค แล้วก็ <coughs> ที่ผมไม่รู้นะคือที่เมืองไทยนะ ถ้าเป็น Dolphin นะ Dolphin ที่นอร์เวย์มันมี Isofix ข้างหน้า แต่ว่า Dolphin ที่ไทยไม่มี เอ้ยเดี๋ยวจะเอาองุ่นให้โอเคนั่งนั่งดีๆนั่งดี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 แบบ แต่เนี่ยมันก็มี Isofix ข้างหน้ามันสะดวกนะถ้าเรามี forward facing seat อย่างนี้นะครับ แต่มันต้องเป็น airbag นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มี airbag นี้ ละอ่อน3ขวบนี่ไม่น่าจะหันไปข้างหน้านะครับ น่าจะรอถึงสัก4ถึง6ขวบนะครับกว่าจะหันไปข้างหน้า เพราะถ้าหันไปข้างหน้าตอนนี้มันไม่ safe แต่ว่าอันนี้มันมี airbag นะครับ มันก็ยกเว้นนะ และนี้ก็เป็นสวิตช์ ที่จะปิด airbag ของผู้โดยสารนะครับ เราก็ได้สวิตช์ปิดแล้วนะครับ ถ้าเป็นรถเยอรมันมันจะสวิตช์อัตโนมัติแต่ว่าอันนี้มันต้องสวิตช์ manual นะครับ โอเค เอาองุ่นให้อิซาเบลแล้วก็ รถคันนี้มันก็เป็นรถจีน แล้วมันก็แปลก คือเราจะต้องไปชาร์จก่อนก่อนเรา test นะครับ อ๋อ ผมก็จะรู้นะครับ อันนี้นะครับ มันจะมี trip meter since last charge มันจะโชว์แต่ since last charge ในจอนี้นะครับ เราลองกดอะไรก็ได้ มันก็ไม่เปลี่ยน มันจะเปลี่ยนอย่างอื่นนะครับ แต่ว่ามันไม่โชว์อย่างอื่น มันไม่โชว์ trip มันจะโชว์ since last charge แต่ว่าถ้าเราเข้าไปในนี้ครับ แล้วก็ my car นะ แล้วก็มันมีอย่างอื่นนะครับ แต่ว่า trip option เนี่ยนะครับ มันจะโชว์ trip 1 กับ trip 2 นะครับ trip 2เนี่ยเราก็ให้มัน reset after charge อัตโนมัติ แล้วก็ trip 1 เราจะขับ 1,000 กิโลเมตรเราก็ reset นี่ แต่ว่าวันนี้เราไม่ขับ 1,000 เราก็แค่ reset อันนี้ แล้วก็เริ่ม test นะครับ โอเค เราเริ่มขับแล้วครับ ตอนนี้เราจะ test 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราก็ต้องขับ 123 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ข้างนอกนี่ก็หนาวนะ-4 องศานะครับ แล้วก็เราก็มี car scan นะมันก็โชว์ข้อมูลบางอย่างนะครับ มีบ้าง มีอุณหภูมิแบตเตอรี่ มีว่าอันนี้ inlet มันต่ำกว่า battery temperature แปลว่ามันอาจจะheat scum นะครับ ดูดความร้อนจากแบตเตอรี่มั้งเพื่อจะอุ่นรถให้มันประหยัดไฟฟ้า เออ ก็ดีนะครับ โอเค มีรถนิดหน่อย ตอนนี้เราก็ต้องลดความเร็วนะครับ ก็ทำให้มันกินไฟน้อยลงนะครับ test มันก็จะดีกว่าถ้าเราไม่มีรถเลยนะครับ เราอาจจะต้อง compensate แล้วก็ขับเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับ ให้มันแฟร์นะ เอา มันจะแช่เลนกันเนี้ย นี่เบอร์เฮ้ย โอเค แต่ว่าเราก็มี trip stats นะครับ มันก็โชว์ว่า ขับกี่นาทีกี่กิโลเมตร ความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วมันยัง split นะว่าเราใช้ไฟตอนเราขับ แล้วก็ใช้ไฟตอนเราอยู่นิ่งเท่าไหร่นะ โอ้ แล้วก็นี้มันก็มีstatistic อย่างอื่นนะว่ามันเป็นยังไงใช้ไฟเยอะแค่ไหนนะครับ ว้าว อันนี้ก็มี detail เยอะนะครับเอาตอนนี้วอลลุ่มมันหลบไปแล้วก็ดีนะครับ Lane discipline ของนอร์เวย์มันก็แย่นะครับ แต่มันไม่แย่เท่าคน Thai นะครับ คน Thai นี่แย่สุดแล้วจะแช่เลนทั้งวันแล้วนะครับ ที่นี่ก็มีบ้างที่หลบบ้าง <laughs> เดี๋ยวจะขับ loop 66 กิโลเมตรก่อนนะครับ อ้าวมันมีถนนอะไร ทำงานที่ถนนหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องขับช้า เราน่าจะขับ 120 นะ ก็แปลกนะผมก็ได้เช็คล่วงหน้าแล้วนะมันมีอะไรทำเออเอาอันนี้มันถาวรนะเนี่ย เออทำไมมันอยู่ในแผนที่อ่ะแปลว่า เดี๋ยวเราจะต้อง restart test นะครับ แล้วก็เริ่มจากอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ชื่อมินเนสุนนะ โอเคนี่เราเช็คน้ำหนักนะครับ เราต้องหักไปสัก40 กิโลนะครับ ข้างหน้านะ front axle เพราะว่าเรามี Isabel อยู่นี่ แล้วก็มีอุปกรณ์กล้องนิดหน่อย โอเค แล้วก็ทางรถนะครับ ก็เป็น 2,000 ก็เป็น 2,000 กับ 60 กิโลนะครับ ก็รู้สึก มันหนักนิดหน่อยนะ รถมันก็ใหญ่นะก็แบตเตอรี่ก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ โอเค เราเริ่ม loop ไกลๆนี้นะครับ ตอนนี้เรามีลมต้านนะครับ แล้วก็หนาวแล้วนะ อ๋อตอนนี้แดดมาแล้ว มันเริ่มมีสีนิดหน่อยนะครับ <laughs> โอเค แต่ว่าผมสังเกตอย่างนึงครับที่มันแปลกนะ หรือว่าไม่ได้สงสัย หรือว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์นะเพราะว่าเป็นรถจีนนะครับ เออ มันไม่โชว์ว่าเราใช้กี่วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร มันโชว์กี่กิโลวัตต์ hour เราต้องเอากิโลวัตต์ hour หารระยะทางนะครับ แต่ว่าระยะทางมันก็ไม่มี decimal นะ อันนี้มันโชว์ decimal แต่ว่าอันนี้ไม่โชว์นะครับ แปลกนะ trip 1 trip 2 โอเค มันเป็นอย่างนี้อ่ะ แล้วก็อีกอย่างที่มันแปลกๆนะครับคือ head up display นะครับ มันสั่น ผมสังเกตนะครับ ตอนเริ่มขับแล้วตั้งแต่แรกแล้วมันสั่นนะครับ เพราะว่า จอเนี่ยมันไม่รู้นะมัน หรือผมไม่เข้าใจนะว่าอะไรที่มันสั่นนะครับ แต่ว่ามันมีอะไรอย่างหนึ่งที่มันสั่นแล้วมันก็สั่นที่ head up display นะครับ และอันนี้ขนาดถนนนอร์เวย์มัน smooth นะ คิดดูสิถ้าคุณขับที่เมือง Thai นะ มันจะสั่นเยอะแค่ไหน ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> โอเค test เสร็จแล้วครับ เราวิ่งไป 61 กิโลเมตร แล้วก็ใช้ 16.3 กิโลวัตต์ hour แปลว่า รถคันนี้มันใช้ 267 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรโอ้โห ตอนแรกผมกะว่าจะชาร์จที่นี่นะครับ แต่ว่ามันไม่มีที่ชาร์จว่างนะ เออช่างมันก็เออไม่ต้องชาร์จก็ได้มั้งเราเหลือ 46%นะครับถ้ากดนี่มันก็จะโชว์เป็น 146 กิโลเมตร เราต้องขับสัก 146 กิโลเมตร หรือว่า 147 โอเคตอนนี้เราขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ต้องขับ 93 ที่นี่มันจะเป็น 90 GPS speed นั่นผมก็ได้นับดูแล้วว่ามันเป็นกี่กิโลเมตรที่นี่นะครับ ก่อนเราเริ่มขับ เราจะรู้เป๊ะแล้วว่า รถมัน report กี่กิโลเมตรนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ชอบนะว่ามันโชว์นะว่าตอนเราไปถึงรุนเชิงนะครับ เราจะมีกี่เปอร์เซ็นต์นะ ก็แปลว่าเราน่าจะขับไปกลับได้นะครับ แล้วมันอาจจะคำนวณว่าเราอาจจะขับตาม limit นะ 110เอ้ยโอเค110 limit แต่ว่าเราขับแค่ 90 นะครับใช่มันไม่ค่อย sensitive นะ หลายครั้งนะครับ ผมก็ จับพวงมาลัยแล้ว แล้วมันก็ยังเตือนว่าต้องจับพวงมาลัยผมว่าฮะมันจะต้อง อย่างนี้เหรอเนี่ย แล้วก็อิซาเบลนี่ก็หลับไปแล้วนะ สักครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ อิซาเบลนี่ก็ชอบหลับในAnoris T2 นะครับ หลับสบายดีนะ แล้วเมื่อวานซืนนะครับ ตอนเรากลับมาหรือว่า3วันก่อนนะครับ ตอนเรากลับมานะอิซาเบลก็ บ่นว่าไม่ชอบรถคันนี้ไม่ชอบคันนี้หลายครั้งนะครับ ถีบเบาะนะ ตอนนั้นเราใช้Sirona T นะครับ มันเป็น backward facing นะครับ แล้วมันก็จะอึดอัดหน่อยนะครับ เพราะว่าอิซาเบลเคยชินกับ Anoris T ตอนอยู่เมือง Thai นะครับ แล้วก็ ตอนเมื่อวานนะ ตอนเราได้ Anoris T กลับมานะครับ อันใหม่อ่ะ อิซาเบลก็ไม่บ่นเลยนะว่าไม่ชอบรถคันนี้อ่ะ ก็แปลว่ามันไม่ใช่เป็นรถหรอกที่อิซาเบลไม่ชอบ มันเป็นเบาะนะครับ อิซาเบลชอบเบาะอย่างนี้นะครับ ที่มันหันไปข้างหน้านะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับ ที่เมือง Thai ไม่ใช่ที่นอร์เวย์นะครับ มันก็มี Isofix ข้างหน้า แล้วเราก็ เอาเบาะไว้ข้างหน้าได้ แล้วก็อิซาเบลก็จะเห็นวิวเหมือนผู้ใหญ่นะครับ เรามาถึงทองกันนะครับ แล้วก็ที่นี่นี่หนาวนะ-6 องศานะครับ แล้วก็ไม่รู้คุณสังเกตไหมว่า เราตั้งอุณหภูมิในรถเนี่ย25 องศานะครับ ปกติถ้าเป็นคันอื่นนะรถยุโรปหรือว่า Tesla นะครับเราใส่สัก 21 มันจะพอดีนะครับ แต่ว่าคันนี้นะรถจีนนะครับ เราต้องขึ้นอุณหภูมิเยอะๆหน่อย ถ้าเราตั้ง 21 ตอนนี้มันจะหนาวมากนะในรถนี้นะครับ 25 นี่มันจะพอดีแล้วนะครับ ว้าว แล้วใกล้จะถึงฮอมมาแล้วที่นี่นะครับ-9 องศา ผมคิดถึงเมือง Thai ไหม คิดถึงครับ <laughs> แต่ว่าที่นี่ก็งามดีนะหนาว โอเค ผมเปลี่ยนใจนะครับ ตอนแรกผมก็จะขับ loop 146เอ้ย147กิโลเมตร แต่ว่าเราจะยูเทิร์นที่นี่นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีคนชาร์จเยอะหน่อยที่มินสุนที่เราจะต้องหยุด test แล้ว ถ้าแบตเตอรี่ต่ำไปมันก็จะยุ่งยากนิดหน่อย แต่นี่เราก็มีไฟเผื่อไว้จะได้ขับกลับไปบ้านเลยหรือว่าไปชาร์จที่ Ionity หรือว่า Supercharge มันจะง่ายกว่านะครับ โอเค test เสร็จแล้วครับ เราวิ่งไป 107 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ใช้ 21.2 กิโลวัตต์เอาตอนนี้มันใช้นิดหน่อยตอนเราอยู่นิ่ง แต่ว่าอันนี้มันเป็นที่เราเพิ่งจะจอดเมื่อกี้นี้ครับ แล้วก็แปลว่ามันดูเหมือนกับว่าเราใช้ 198 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าระยะทางจริงๆนะมันเป็น 103 กิโลเมตร ไม่ใช่107 นะครับ ก็แปลว่าแล้วคุณก็เอาอันนี้หาร 103 มันก็จะเป็นมากกว่านี้นะครับ <laughs> โอ้โหโอเค แต่ว่าตอนนี้เราก็ชาร์จที่นี่ก็ได้ มันก็มีที่ว่างมั้ง หรือว่าไม่แน่จะมีไหมคิดว่ามีอัน เอ้ย โอเคช่างมัน แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องชาร์จที่นี่เพราะว่าเราเหลืออีก 11%เราขับไปอีกนิดหน่อยแล้วก็ไปชาร์จที่ Ionity ก็ได้มันถูกกว่า ตอนนี้อิซาเบลตื่นแล้ว หลับไปชั่วโมงครึ่ง นี่กำลังกินขนม <laughs> อ่ะอิซาเบลจุ๊บได้เลยว้า you little princess <laughs> เก่งมาก <laughs> แต่ว่าใน charging screen นะครับ มันก็มี battery temperature adjustment หรือว่าถ้าเป็นทางเหนือเขาก็จะเรียก preheating แต่ว่าถ้าเป็นที่เมือง Thai มันอาจจะเป็น pre-cooling ก็ได้นะครับ แล้วเรากดนี้นะ มันจะเป็นสีแดงนะครับ แต่เราก็ไม่รู้มันทำงานไหมหรือว่ายังไงนะครับถ้าเราดูจอนี้นะครับ อุณหภูมิแบตเตอรี่ตอนนี้เป็น 20 องศานะครับ แล้วก็ inlet เป็น 20 มันจะขึ้นไหม ไม่รู้มัน work ไหมหรือว่าแบตเตอรี่มันต่ำไป โอเค ตอนนี้จะ test stereo นะครับ รถคันนี้มี Yamaha speakers โอเค เฮ้ยแฮนี่บ่เฮ้ยอ๋ออ๋ออู้เบสก็ดีนะโอ้เสียงชัดดีนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่า โอเค high tone มันชัดดี แต่ว่า mid tone มันไม่ค่อยชัด มันไม่ค่อย แต่ก็ใช้ได้นะครับโอเคอิสเบลไม่ชอบเพลงนี้อ่ะ ไม่ชอบ ฮะ แต่ดีไม่เคยเปิดให้เพลงฟังนั่นน่ะโอเค มันก็ยังมีเบสหน่อยนะ ก็จะมีซับวูเฟอร์ข้างหลังนะครับ ใช่ อันนี้ก็รู้สึกว่าได้ยินแล้วว่า treble ชัดดี แต่ว่า mid tone ไม่ค่อย define แล้วผมก็จับพวงมาลัยนะครับ ถ้าไม่จับพวงมาลัยมันก็จะตุ๊ดตุ๊ดนะ มันไม่ค่อย sensitive นะครับ เนี่ยมันจะแทรกเพลงนะ นะอย่างเงี้ยโอเคโอเคอ่ะเพลงสุดท้าย โอเคโอเคเบสก็ยังใช้ได้ เปิดได้หลายแบบนะครับอะคูสติกหรือว่า ทุกอย่างมันก็ใช้ได้นะโอ้ ยามาฮ่านี่ก็รู้สึกดีนะ ไม่ค่อยมีนะครับรถคันอื่นนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็น Harman Kardon หรือว่าอาจจะเป็น Bang & Olufsen แล้วก็มี อะไรกัน ใช่คันนี้นี่ก็ผมก็ว่าใช้ได้นะครับถ้าจะให้คะแนนเนี่ยผมว่าจะให้ ไม่น่าจะนะ8คะแนนเลยมั้ง เออ good โอเค จากนี้ไปเอาเสียนะมันก็ ขับเร็วไม่ได้เพราะว่ามีรถเยอะหน่อยเพิ่งจะเคลียร์เนาะ แต่ว่า รู้สึกว่า preheat มันไม่ work นะครับแบตเตอรี่มันก็เย็นๆหน่อยนะ20 องศาไม่รู้มันจะชาร์จเร็วไหมเนี่ย เมื่อกี้นี่เรายังมี 3%นะครับ แล้วก็ตอนจะขึ้นดอยนี่เราวิ่ง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ได้นะครับ มี power limit ต้องวิ่งประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ไม่แค่นั้นนะครับ อยู่ดีๆจาก 3%มันก็หยุดโชว์กิโลเมตร นะครับ เหมือนรถจีนคันอื่น แต่ว่าอันนี้มันแย่กว่านั้น เพราะว่ามันหยุดโชว์ว่าเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็แบบเราก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเราวิ่งได้ไกลแค่ไหนหรือว่ายังไงนะครับ <laughs> หรือว่าไม่เป็นไร เราเกิดจะไปถึงชาร์จนะครับ โอ้ยตอนนี้กำลังชาร์จนะครับได้ 154 กิโลวัตต์ โอ้โห โอ้แล้วแบตเตอรี่เมื่อกี้นี่เป็น 20 องศานะครับ ตอนนี้ 29 แปลว่าประมาณ 20 ถึง 22 องศามันพอดีนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี่เราเริ่มชาร์จนะเราเหลือ 2%ก็แปลกนะครับ ถ้า 2%มันหยุดโชว์ว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ในจอเนี่ยนะ <laughs> อิซาเบล ตอนนี้เรา จอดรถ ผมก็เปิดอันนี้ให้อิซาเบลนั่งสบายๆ chill หน่อยนี่ <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะครับ แค่ชาร์จนิดหน่อยแล้วก็เราต้องคำนวณว่ามันใช้ไฟเยอะแค่ไหนนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะทำนี้ครับ swipe ลงไปแล้วก็มี park and comfort แล้วอันนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆ keep climate on เหมือน Tesla แต่ว่ามันต้องการให้แบตเตอรี่มากกว่า 20%นะครับ แต่ว่า Tesla นี้มันมี exception ยกเว้นนะครับ ถ้าเราชาร์จที่ supercharger เราก็ใช้ keep climate on ตั้งแต่ 0%ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นที่อื่นนี่ไม่ได้มันก็ต้องรอให้เรามีมากกว่า จะไม่ได้เป็น 10 หรือว่า 20%กว่าเราจะใช้ keep climate on ได้นะครับ โอเค อากาศหนาวนี่มันไม่ค่อยสบายนะครับ แต่ว่ากลับมานอร์เวย์เรื่องชาร์จนี่สบายมากนะครับ เพราะว่าที่นี่มันจะเป็น 350 กิโลวัตต์ แล้วก็ไม่ต้องแชร์กับใคร โอเค มันมี limit ใน transformer นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะ โอเค ถ้ามันมีแบบ Taycan มา 10 คัน แล้วก็แบตเตอรี่ต่ำ โอเค ทุกคันจะได้ แค่ 200 กว่ากิโลวัตต์นะครับ แต่ว่ามันก็โคตรเยอะนะครับ ไม่ใช่เหมือนเมืองไทยหรือเมืองไทยนี่มีหัวชาร์จ 2 อัน ตู้ชาร์จอันเดียว และแชร์กันแล้วก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นตู้ชาร์จที่ไหนเป็นของ Elexon หรือว่าปตทหรือว่าอะไรอาจจะได้ 30 ถึง 60 กิโลวัตต์ ที่นี่ 350 แต่ว่า ผมหาว่า3 350 กิโลวัตต์ที่เมืองไทยมัน overkill มันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งที่เมืองไทยต้องขับช้าอยู่แล้ว 2 มันไม่มีหน้าหนาวเหมือนที่นี่ มันจะเป็น ส่วนใหญ่มันจะเป็นสัก 20 ถึง 40 องศา เหมาะสำหรับรถไฟฟ้า ไม่จำเป็นต้องใช้ 350 กิโลวัตต์ก็ได้ สัก100ถึง 150 กิโลวัตต์ที่เมืองไทย ถ้าเราไม่แชร์นะครับ มันพอนะ ได้ โอเค ว้าว จาก 2 ถึง 40%ใช้เวลาแค่ 11 นาที <laughs> ผมไม่เคยคิดว่ามันจะต้องเร็วขนาดนี้นะครับ โอเค 12 นาที ว้าว <laughs> ถ้าเป็นเมืองไทยนี่ กว่าจะถึง 40%ก็ 20 นาทีมั้ง โอเค ตอนนี้ผมได้คำนวณทุกอย่างนะครับ <laughs> อิซาเบลอยากจะนั่งด้วยเนี่ยฮะ เดี๋ยวจะขับกันได้เนี่ยจะขับรถกันได้เนี่ยไหม เออ ตัวโอเค มันก็ใช้ไฟเยอะนะครับ 278 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับ โอเค มันมากกว่า Volvo แต่ว่า Volvo EX3 ที่นี่มันเป็นหน้าร้อนนะครับ อันนี้ก็หน้าหนาวนะ มันก็กินไฟเยอะแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้จะเยอะมาก ขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ายางหน้าหนาวเนี่ยมันจะไม่ค่อยใหญ่เหมือนยางหน้าร้อนที่เรามีใน Volvo นะครับ แต่ว่ามันก็ วิ่งได้ไม่ค่อยไกลแล้วก็อากาศหนาวนะครับ ก็ <laughs> ยังไงอย่างนี้ condition อย่างนี้อากาศอย่างนี้มันไม่มีที่เมืองไทยนะครับ แต่ว่า ถ้าผมจะต้องเลือกเหรอระหว่าง คันนี้นะครับ G กำลังจะบอก G เลยว่าอย่าง Zeekr หรือว่า Volvo ถ้ามีใครแบบว่าเอาปืนมาขู่ผมว่าต้องเลือกคันไหนดีฮะ Zeekr หรือว่า Volvo ผมก็จะเลือก Zeekr นะครับ เพราะว่ามันมีที่มากกว่า มันมีของมันมีอะไรนะ อุปกรณ์อะไรเยอะกว่า มันมี head up display นะครับ มีventilation seat ventilation แล้วก็มี massage มันเป็นสั่นนะครับนิดหน่อยนะ แล้วก็มันถูกกว่า Volvo EX3 ใช่ไหมที่เมืองไทย เอ้ยไม่ใช่ที่นอร์เวย์ ผมไม่รู้ที่เมืองไทยเป็นยังไงนะครับ แต่ที่นอร์เวย์นี่มันก็เป็น no brainer ทำไมคุณจะซื้อ Volvo EX30 นะครับ แต่ว่าราคานี้นะครับที่นอร์เวย์มันเป็น 500,000 ครูนนะครับ 500,000 ครูนนะครับที่นอร์เวย์นะ คุณสามารถที่จะซื้อ Tesla Model Y Performance นะครับ <laughs> มันก็เร็วกว่า ชาร์จเร็วกว่าวิ่งไกลกว่า มีที่มากกว่า มี Tesla Tech แล้วก็คุณก็ support Elon Musk นะครับ ถ้าผมต้องเลือกแต่ผมก็รู้ว่าผมจะซื้ออะไรนะครับ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ อิสเบลอิสเบลอ่ะอ่ะ bye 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 เขา bye bye
บ๊ายบาย
bye bye <laughs> อ่ะปิ๊กบ้านเหรอ กลับบ้านไหม อ่ะโอเค เอ๊ะ ฮะตูดเหม็นไหม ไม่เหม็นโอเค